ก็สวัสดีกันกับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตวิธีการโหลด วิดีโอจาก Facebook ขึ้นมานะครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้เราไปยังหน้า Facebook ที่หน้า Facebook ของเรานะครับ แล้วก็มาเปิดวิดีโอที่เราต้องการโหลดเลยนะครับ หน้าต่างมันก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรามาดูตรงที่ ยู อาร์ แอล ของ ของลิงก์วิดีโอใน Facebook เรานะครับ ให้เรานะครับก๊อปนะครับ กด คอนโทรล ซี ก๊อปได้เลยครับ หรือคลิกขวาคัดลอกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ กด คอนโทรล วี หรือคลิกขวาแล้ววางก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรามาดูในส่วนตรงนี้นะครับ เอช ที ที พี สแลช สแลช ดับเบิลยู ดับเบิลยู เนี่ยครับ ให้เราลบออกนะครับ แล้วเขียนตัว m เข้าไปแทนครับผม เป็น m ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ แล้วก็ตามด้วยที่อยู่ของวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดเข้าไปเลยครับผม เมื่อเรากดเข้าไปแล้วครับ มันก็จะมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ในส่วนของหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันเอาไว้สำหรับ ในมือถือนะครับ หรือ ใน iPad iPhone ต่างๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็น หน้าลิงก์ปลอม หน้าเฟซปลอมอะไรนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากด play ไปรอบนึงครับผม แล้วเราก็กดคลิกขวาที่วิดีโอได้เลยครับ แล้วกดบันทึกวิดีโอเป็นนะครับ แล้วเราก็เลือกที่อยู่ที่เราต้องการให้วิดีโอเราไปอยู่นะครับ เสร็จแล้วกดเซฟได้เลยครับผม เมื่อทำการโหลดเสร็จนะครับ มันก็จะไปอยู่ตรงหน้าที่ที่เราเซฟ เรียบร้อยครับผม ก็ขอจบการ สาธิตเพียงเท่านี้นะครับผมครับ